สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปBounty Club นะครับCasey Drive มาดูในส่วนของรายละเอียดของแอปนะครับ ก็มีการอัปเดตเมื่อโอ้โห4 กันยาปี 63 นะครับ แล้วก็มีการวางให้แอปวางจำหน่ายเนี่ยเมื่อวันที่ 20 สิงหานะครับ แล้วก็ไม่มีการอัปเดตมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูในส่วนของแอปก่อน ถ้าไม่มีการอัปเดตเนี่ยก็คือน่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ ผมขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ นี่มันให้อะไรให้ดอ ทุนสปินนะครับ ถ้าเราไม่ดูโฆษณามันจะได้เท่าไหร่ ได้ไหม ก็ไม่ขึ้นให้นะ ถ้าไม่ดูโฆษณานะครับ นี่ทุกอันมันจะให้เราดูโฆษณานะ ได้เรียนอยู่ อ๋อ ถ้าดูโฆษณามันจะได้คูณนะครับ อันนี้Royal Fish Hunter นี้ไม่จ่ายนะ มี Amazon มี ในส่วนของอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูในส่วนของ สองสามตัวนี้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถอนขั้นต่ำนะครับดูก่อน 50 ดอลลาร์นะ โอ้โห 100 ดอลลาร์ น่าจะไม่จ่ายแล้วถ้า ให้ถอนเยอะขนาดนี้คงไม่จ่ายนะครับ ถ้าใช้แต้ม ก็100 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ อย่างอื่นก็คงไม่น่าเล่นแล้วล่ะ มีถูด้วย ได้ 5,000 ได้ 500 นะครับ ถ้าเราดูโฆษณาก็จะได้คูณ2นะ นี่ขนาดผมไม่ได้กดดูนะครับ มันก็ ให้ดูเหมือนเดิม มีรับอะไร 10 ดอลลาร์ อันนี้เราได้ 10 เซนนะครับ กดข้ามไม่ได้ด้วยนะ ต้องได้กดรับอีก แอปพวกนี้เยอะ เยอะมากอะ ขนาดตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ทดลองก่อนเปิดตัวนะครับ แต่ก็ไม่จ่ายนะแอปพวกนี้ คือหลอกให้เราเล่นฟรีนะครับ ดูโฆษณา หลักๆเลยงานของเขาก็ประมาณนี้ครับ ดูไปก่อน พื้นที่ก็จะเต็มนะครับ โอเค มีสล็อต 40 เพชร โอ้โห ขนาดไม่ได้กดดูอีกละ กดข้ามได้ไหมเนี่ย กดข้ามได้นะ โอเค 40 เพชร ไม่น่าเล่นแล้วแหละ ดู redeem ก็ มันไม่มีอะไรนะครับ คือแอปก็มีแค่นี้ มันไม่มีเชิญเพื่อนไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวดู3ขีดตัวนี้ก่อน ก็มี lucky อันนี้หมุน spin นะครับ หมุนได้15 ครั้ง อ่ะ โอเคละ คือมันบังคับให้เราดูโฆษณาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของแอปนี้ ผมมั่นใจ 100% ว่าไม่จ่ายนะครับ อ่ะ เราไม่ต้องโหลดมานะครับ ก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ไม่ต้องโหลดมา แค่โหลดมาแล้วก็เสียเวลาในการเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าถอนแบบนี้มันไม่ได้แน่นอนนะ คือ การถอนเยอะเกินไปนะแล้วก็ได้ง่าย ส่วนใหญ่เนี่ยให้ดูโฆษณา แล้วกดข้ามกดอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ